ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot_Mint569 กันนะคะ วันนี้ค่ะเรามาในหัวข้อ Pick a Number นะคะทุกคน ทุกคนลองตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วคุณก็เลือกเลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกหมายเลข1นะคะ หรือว่าหมายเลข2นะคะทุกคน มาค่ะทุกคนสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไพ่ทาโร่ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยไพ่ Oracle อีก2สำรับนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ ดู Runic Tarot นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับพลังงานของคุณที่เลือกหมายเลข1ค่ะทุกคน หมายเลข1นะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะทุกคน Six of Wands ค่ะ ในเรื่องของความสำเร็จ ช่วงนี้เป็นไปได้ว่าคุณจะมีแรงฮึด มีกำลังใจในการทำงาน มีกำลังใจในการเรียน มีกำลังใจในการเสริมสร้างธุรกิจของคุณให้มันเจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ด้วยความพยายามนะคะ ของตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วก็บุคคลรอบข้างของคุณด้วยนะคะทุกคน The Emperor ค่ะ แม่หมอคิดว่าบางคนอาจจะทำงานในองค์กรเนาะ องค์กรใหญ่ องค์กรที่บางคนอาจเป็นองค์กรที่มีการโคการดีลกันระหว่างต่างชาติด้วย บางคนอาจจะ ทำงานอยู่ตามต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานบัญชีที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศภาษาอื่นๆ ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ ออกไปทางโซนยุโรปอะทุกคนนะคะ ช่วงนี้แม่หมอคิดว่าคุณจะมีความมั่นคง ในการด้านการงานค่อนข้างสูง มันจะมีความมั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะทุกคน คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่น มีความน่าเกรงขาม อยู่ในตัวของคุณเอง ต่อไปค่ะ 8 ไม้เท้าเนาะ อะไรบางอย่าง ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีแรงฮึดแรงสู้จริงๆ คิดไวทำไว คิดเร็วทำเร็วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความสำเร็จของคุณได้อะค่ะ เนาะนะคะ ความสำเร็จคุณจะแบบรวดเร็วมาก 2 ถ้วยค่ะ นอกจากความสำเร็จของคุณแล้วเนี่ย ที่มาจากตัวคุณเองแล้วเนี่ย ยังมาจาก partner ของคุณด้วยนะคะ บางคนอาจจะมี partner ที่ดีนะคะ เป็น partner ที่คอยส่งเสริมคุณ ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็แล้วแต่นะคะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณในด้านที่คุณไม่มี ในด้านที่คุณขาดทักษะตรงนั้นไปแล้วคนคนนั้นเข้ามาเติมทักษะตรงนั้นให้คุณแล้ว พอพวกคุณมาทำงานด้วยกัน มันเกิดความลงตัว มันเกิดความ สำเร็จได้ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าช่วงนี้คุณกำลังจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ การที่คุณจะตัดสินใจทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ การประสานงานนะคะ การติดต่อการประสานงาน การขยับขยายธุรกิจ การขยับขยาย สิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนอาจจะต้องมีการประสานงานการพูดคุยเจรจากับบุคคลที่3นะคะ แล้วมันจะคุยกันลงตัวค่ะทุกคน มันมีแนวโน้มที่มันจะคุยกันลงตัวนะ 9 ดาบ มันมีภาวะความเครียด มีภาวะความ กดดันอะไรบางอย่างนะคะทุกคน ความเครียดความกดดันอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะกลัวในเรื่องของการโดนโกง กลัวในเรื่องของการ ถูกหักหลัง โดนพูดจาว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีอะไรบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอกค่ะ แต่ว่ามันเกิดความคิดเยอะคิดมาก มันเกิดความ กดดันอะไรบางอย่าง บางทีงานที่คุณทำ งานที่คุณรับผิดชอบ หรืองานที่คุณคิดจะทำเนี่ย มันเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ เป็นสเกลที่ใหญ่ มีขนาดที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว ความกดดันมันมีค่ะทุกคน คราวนี้ มันอยู่ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของความคิดนะคะ การวางระบบ การจัดระเบียบความคิดของคุณนะคะ แล้วมันจะช่วยได้นะคะทุกคน The World นะคะ ต่างชาติมา เด่นชัดนะคะทุกคน ในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของ เนื้อคู่ก็ดีนะคะ ในเรื่องของการไปเรียนต่อ ทางด้านภาษาในต่างถิ่นต่างแดนก็ดี มันมีโอกาสที่มันจะสามารถทำได้ คุณอย่าเพิ่งไปกดดันตัวเอง อย่าเพิ่งเครียดไปก่อนหน้าที่ คุณจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย คุณจะทำได้ไหม คุณจะไปได้ไหมอะไรเงี้ย มันมีโอกาสที่ไปได้นะทุกคนนะ 4ไม้เท้า แม่หมอคิดว่าที่บ้านของคุณน่าจะช่วยเหลือ หรือว่าให้การสนับสนุนคุณได้เป็นอย่างดีนะ ให้ในเรื่องของความมั่นคงอ่ะทุกคน มั่นคงอ่ะ ไพ่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ The Tower นะคะ The Tower นี้บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการ confirm ก็ได้ การ confirm ความมั่นคงของคุณก็ได้ นะคะ ไพ่ Tower จริงๆอาจจะไม่ใช่ไพ่ที่ ร้ายเสมอไปนะคะ ในแง่ลบเสมอไป บางทีอาจจะเป็นแบบเรื่องที่ เป็นความโชคดีของคุณที่คุณแบบได้ข่าวดีแล้วคุณรู้สึกว่าคุณช็อกอะไรเงี้ย ว่าเฮ้ย ไม่คิดว่าจะได้ไป ไม่คิดว่าจะได้งาน ไม่คิดว่า จะได้คนรักคนนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ บางคนมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เนื้อคู่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนไกลนะคะทุกคน Page of Wands การเริ่มต้น ใหม่ๆ การวางแผนที่ดี การ วางแผนอนาคตที่ดีของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ช่างคิด เป็นนักวางแผนคนหนึ่งเลยนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Moon กลางวันกับกลางคืนเลยเห็นไหมคะทุกคนในเรื่องของ การสมดุลเนาะอะไรบางอย่าง การสมดุลในเรื่องของ พลังงานหยินหยางในเรื่องของการสมดุลในเรื่องของการใช้ชีวิตกลางวันและใช้ชีวิตกลางคืนอะไรนี้ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะมีความกังวลเนาะกังวลกับเรื่องอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณแบบนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากนะคะกับอะไรบางอย่างที่คุณจะเริ่มต้นที่จะทำซึ่งสิ่งที่คุณเริ่มต้นที่ทำเนี่ยบางคนคุณอาจจะยังไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง reset ใหม่หมดเลยกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนี้นะคะ คุณอาจจะมีความกังวลมากๆอยู่ มันต่อสู้กันระหว่างความคิดของคุณนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็กังวลอีกฝั่งหนึ่งก็อยากจะไปอยากจะทำอะไรเงี้ยนะคะ ใต้สำรับค่ะคุณได้8ถ้วยนะคะ8ดาบ4เหรียญ ไพ่จะบอกประมาณว่านะคะคุณอย่าเพิ่งตีกรอบความคิดของตัวคุณเองอย่ากดดันอย่าปิดกั้นนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าเอาตัวเองไปอยู่ใน กรอบอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในกับดักอะไรบางอย่างที่มันจะทำร้ายตัวคุณเอง มันจะปิดหูปิดตาคุณอะไรเงี้ย ให้คุณเดินออกมาจากสิ่งนั้นนะคะแล้วคุณจะสามารถที่จะ เป็นอิสระคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนฉลาดมีทักษะดีในการเอาตัวรอดคุณมีเส้นทางที่เป็นของตัวคุณเองเส้นทางที่ตัวคุณเองสามารถเลือกเดินได้นะคะ ก็รอบตัวนี้กำลังแย่งถ้วยอีกถ้วยหนึ่งปีนขึ้นต้นไม้ไป ทางที่ข้างล่างมีสัตว์ประหลาดอยู่เห็นไหมคะเป็นมังกรเนาะ88มาในเรื่องของการ สมดุลเนาะค่ะทุกคนในเรื่องของการสมดุลพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ สมดุลชีวิตสมดุลการทำงานการพักผ่อน สมดุลในเรื่องของการกินการนอนก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมนะคะทุกคน ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ อันนี้เป็นไพ่ ของคนไทยเช่นเดียวกันนะอันนี้นะคะ แม่หมอจำชื่อไม่ได้ ไพ่ทำขวัญ อันนี้แม่หมอขอใช้2ใบนะคะทุกคน ใบแรกนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะสร้างรายได้ค่ะหมายเลข77บางคนช่วงนี้ก็อาจจะมีการวางแผนนะคะในเรื่องของการทำรายได้เพิ่มเติมหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งจบใหม่แล้วคุณแบบไฟแรงมากคุณอยากทำ หารายได้ตรงส่วนเนี้ยบางคนอาจจะมีการซื้อแฟรนไชส์นะคะมีการลงทุนกับ partner หรือว่ามีการเช่าแผงลอยขายของอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความขยัน มีความกระตือรือร้นในการทำงานค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนหนักเอาเบาสู้นะคะทุกคนชีวิตอิสระ บางคนอาจชอบทำงานในสายของงานที่มันเป็นศิลปะก็ได้นะทุกคนดู มันมีการลงทุนเห็นไหมคะ มันมีเงินในการลงทุน แล้วมันก็มีเงินที่คุณได้มาจากการที่คุณลงทุนนั้นนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำนั้นก็คือคุณจะต้องทำสิ่งที่คุณชอบ ทำสิ่งที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละเป็นตัวฉัน ตัวฉันเป็นแบบนี้ ฉันจะทำงานแบบนี้อะไรเงี้ย เมื่อคุณรักคุณชอบในสิ่งที่คุณทำแล้วแม่หมอคิดว่างานคุณจะออกมาดีอะค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณรักคุณชอบเนี่ย ไพ่บอกว่าให้คุณทำได้เลย มันจะมีเงินงอกออกมาแน่นอนค่ะทุกคน นะ ไพ่สำรับต่อไปค่ะ อันนี้แม่หมอให้1ใบนะคะทุกคน อันนี้เป็นไพ่ Druidic Wisdom นะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ออกแนวแนะนำนะคะสำหรับคนที่เลือก หมายเลข1นะคะทุกคน คุณได้อันนี้นะคะ ภาพนี้นะคะทุกคน สวยงามค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นหินตัดเนาะ อารมณ์เหมือนเป็นเหมืองเก่าอะไรเงี้ยทุกคนใช่ไหม เป็นเหมืองเก่า เป็นที่ตัดหินเก่า ด้านล่างเป็นน้ำค่ะทุกคน เป็นแร่ธาตุเนอะ น้ำเลยเป็นสีเขียวมรกตนะคะ Cave of Echo You can hear echo of music Go cave in your Carrying aquamarine for calm and clarity เมื่อคุณนะคะ ได้ยินเสียงสะท้อน อันนี้เสียงสะท้อนอันนี้แม่หมออาจจะหมายถึง เสียงที่อยู่ในหัวของคุณ เมื่อคุณอยู่นิ่งๆแล้วคุณจะได้เสียงสะท้อนในหัวของคุณ อันนี้แม่หมอเปรียบเปยนะทุกคนนะ นะคะ Your heart always has a song to sing เหมือนกับว่าในใจคุณอะในหัวของคุณคิดในเรื่องใดมีสิ่งใดอยู่ในหัวของคุณ ให้คุณจับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ฟังสิ่งสิ่งนั้นที่มันสะท้อนอยู่ในหัวของคุณนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วจิตภายในของคุณน่ะ กำลังอยากจะทำอะไร นะอยากจะทำอะไรเรียกร้องอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ให้คุณพยายามหาให้คุณลองหานะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับพลังงานด้านหินนะคะทุกคนลองหาหิน aquamarine นะคะ aquamarine เดี๋ยวแม่หมอขึ้นรูปให้นะคะ for calm and clarity นะคะ for สำหรับความ สงบนะคะ การชัดเจนชัดแจ้งใน ความคิดอะไรบางอย่างนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ช่วงนี้คุณกำลังลังเลสงสัยหรือว่ายังไม่มั่นใจในเส้นทางที่คุณอยากจะไปอะไรเงี้ยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1ทุกท่านนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักเข้ามาเลยได้เลยนะคะ แม่หมอยินดีมากๆเลย โอเคค่ะ ต่อไปเรามาเลือกคนที่เลือกหมายเลข2นะคะ คนที่เลือกหมายเลข2ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ ไพ่ทาโร่ ดูพลังงานของพวกคุณนะคะ คนที่เลือกหมายเลข2หมายเลขที่คุณได้ค่ะทุกคน8ไม้เท้าเนาะในเรื่องของการ ใช้ชีวิตแบบ เร่งรีบรีบร้อนนะคะ คิดไวทำไวนะคะ เป็นคนที่มีความ active มากๆ เป็นคนที่ทำอะไรแบบ speed ติด speed อะไรเงี้ย ช้าๆนี่คือจะไม่ทันใจคุณ คุณจะไม่โอเคเลย ถ้าเกิดว่าเห็นแบบใครทำอะไรช้าๆอะไรเงี้ยนะคะ1ดาบ เรียกได้ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย คุณพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานั้นโดยแบบ ฉับพลันเลย นะคะ คุณจะไม่ยอมให้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตคุณเลยอะไรเงี้ย คุณจะหาทางแก้ปัญหานั้นได้ด้วยสติปัญญาของคุณ ด้วยศักยภาพอะไรบางอย่างของคุณ นะคะ เป็นคนฉลาดคนหนึ่งเลยนะ โอ้ King of Wands นะคะทุกคนในเรื่องของ ภาวะความเป็นผู้นำ ภาวะในเรื่องของแบบ คุณคือเป็นคนที่มีไฟมากๆ เป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้าคนได้นะคะ เป็น คนที่ปกครองคนได้ทุกคน คุณมีไฟ คุณมีความกระตือรือร้น คุณมี passion คุณมี เขาเรียกว่าความน่าเกรงขามอยู่ในตัวเอง มีความมั่นใจมากๆ จนบางทีคนอื่นเขามองคุณเข้ามาแล้วเขารู้สึกแบบ อิจฉาคุณจังเลย ทำไมคุณแบบมี energy ดีขนาดนี้อะไรเงี้ย เขาอยากมีเหมือนคุณบ้าง ประมาณนั้นนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ โชคชะตาอะไรบางอย่างคุณในช่วงนี้แม่หมอคิดว่ามันจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางที่ดี ปัญหาใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณก็ทำอะไรคุณไม่ได้เนาะ บางคนไปได้คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ พวกอสังหา การจัดหาที่ดิน การเป็นนายหน้าอะไรบางอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่เป็นสายลุย เป็นสายบู๊อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ลุยหน้างานทุกคน เกี่ยวกับอสังหาต่างๆ บ้านเช่า เป็นที่ดินอะไรเงี้ย นายหน้าค้าที่ดินอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ 8ถ้วย อะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัวทุกคน งานของคุณอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยลงตัวเร็วๆนี้แม่หมอคิดว่ามันกำลังจะลงตัวแล้วค่ะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะกว่ามันจะลงตัวในเรื่องของเอกสารในเรื่องของสัญญาในเรื่องของ อะไรบางอย่างที่มันต้องใช้เวลานาน มาพอสมควรแล้ว แล้วคราวนี้มันใกล้ถึงเวลาที่ มันจะคลี่คลายแล้วค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยเห็นไหม คลี่คลายเลยนะคะ เวลามันนานจริงค่ะทุกคนนะคะ ในการที่คุณจะทำสัญญาหรือว่าคุณจะทำอะไรบางอย่างได้สำเร็จเนี่ย เร็วๆนี้จะสำเร็จแล้วค่ะทุกคน หรือว่าคุณที่ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการงาน เกี่ยวข้องกับ ที่ดินก็ได้ เกี่ยวข้องกับปัจจัยอะไรบางอย่างที่คุณสู้กับมันมานานแล้ว แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยแหละ เหนื่อยบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เร็วๆนี้มันจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะทุกคน ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณพลาดมาบนบ่าของคุณเร็วๆนี้มันกำลังจะ หายไปแล้วนะคะ ด้วยเวลาอะไรบางอย่างที่ มันกินเวลามานานแล้วพอสมควร The High Priestess ค่ะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ ฉลาดคนหนึ่งที่ บางทีคุณอาจจะ ไม่ทันเกมเขา เพราะเขาเป็นคนฉลาดมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ หรือว่าช่วงนี้ แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ มีเซนส์หรือว่ามี สัญชาตญาณอะไรบางอย่าง ที่เป็นลางบอกเหตุให้คุณรู้ได้ว่าเร็วๆเนี้ย เรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่เร็วๆนี้มันจะคลี่คลายมันจะลงตัว ตามเวลาของมันอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่รู้บางคนเป็นคนที่รู้แต่ไม่พูดนะทุกคน รู้เยอะแต่ไม่พูดอะไรเงี้ยนะคะ The Hangman บางคนอ่ะจะเป็นคนดูเฉยๆ คนที่คอยเฝ้าดู คนที่คอย มองอยู่เฉยๆ มองด้วยความเข้าใจ มองด้วยความ รู้ถึงความเป็นไปของปกติของมนุษย์เราอะไรเงี้ย นะคะ บางคนอาจจะเข้าในเรื่องของปรัชญาชีวิต สนใจในเรื่องของปรัชญาชีวิต สนใจในเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับ โหราศาสตร์ เกี่ยวกับ การทำนาย เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเริ่มศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้ นะคะ แล้วคุณถึงเข้าใจได้ว่า มันเป็นแบบนี้ เพราะเหตุเป็นแบบนี้ ผลเลยเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย นะคะ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้คุณอาจจะมองโลกในทิศทางที่ แปลกใหม่ไปเลย เปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็เป็นไปได้นะทุกคน The World อีกแล้วนะคะ บางคนมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ไปเที่ยว ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะทุกคน อันนี้ในกรณีไปเที่ยวนะคะ แล้วก็บางคนอาจชอบในเรื่องของ ปรัชญาที่มันไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยอะค่ะ ทั่วโลกเลย คุณชอบจะศึกษาเรื่องลี้ลับแบบทั่วโลกเลย ชอบเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ วิถีชีวิตของชนเผ่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เขาหายไปนานแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ ที่มันเป็นเรื่องลึกลับลี้ลับอะไรเงี้ยก็ได้ คุณชอบมากๆ แบบ around the world เลยนะ ชอบทุกไอ้นี่เลย ทั้งโลกเลยนะคะ คุณสนใจ 3 เหรียญ การขยับขยาย การประสานงาน The Devil การเขาเรียกว่า เวลาคุณพูดในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการตกลงธุรกิจ หรือว่าในแง่ของการตกลงในเรื่องของเรื่องที่ดินอสังหา มันจะมีความแบบ ความคิดด้านความโลภอะไรเงี้ย อาจจะเข้ามากลืนกินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยลงตัวในการแบ่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ มีในเรื่องของแบบการยึดติดยึดมั่นกับอะไรบางอย่าง เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย คุณจะยึดติดกับอำนาจหรือว่ายึดติดกับว่าคุณจะต้องได้มากได้เยอะกว่าลูกน้องคุณอะไรก็เป็นไปได้นะ มันอาจจะคุยกันอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในเรื่องของด้านการเงิน คุณมีขอบเขตความคิดที่เป็นของตัวคุณเองอะค่ะ อัตราค่อนข้าง ถ้าถามว่าเรื่องอัตราสูงไหม อัตราก็อาจจะสูงบ้างนะคะ ในบางกรณี ในบางสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจ คุณจะหนักแน่นมากๆ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจ บางคนอาจจะใช้อำนาจในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าตัวคุณเองเป็นคนแข็งไหม ก็ไม่ใช่คนที่แบบดูแข็งดูดุขนาดนั้น ลึกๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวมากๆ คนหนึ่งนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่หมอขออนุญาตเก็บนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เป็นไพ่ทำขวัญ Oracle นะคะ ไพ่ของคนไทย เรานี่เองนะคะ เรามาดูกันเลย กับไพ่ทำขวัญสำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะ อันนี้แม่หมอให้2ใบนะคะทุกคน ได้รับส่วนบุญ โอ้ อันนี้แหวกแนวเลยนะ ได้รับส่วนบุญ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่างนะคะ ให้คุณพยายามหาเวลาไปทำบุญ กรวดน้ำนะคะ บางคนอาจจะสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้ แผ่เมตตาที่บ้านก็ได้ เสร็จปุ๊บเช้ามาคุณออกมากรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำลงดินนะทุกคน ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มีต้นไม้คุณก็กรวดน้ำลงต้นไม้ได้เลย เพราะแม่หมอคิดว่าอาจจะมีคนดวงวิญญาณใดดวงวิญญาณหนึ่งที่เขารอในเรื่องของส่วนบุญของคุณอยู่นะคะ ปกปิดนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเนาะ ข้อมูลยัดใส่ใต้เตียงไว้เลยนะทุกคน บางทีคุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไม่กล้าบอกคนที่บ้านของคุณ แฟนของคุณ พี่น้องของคุณ พ่อแม่ของคุณอะไรเงี้ย คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ ความลับอะไรบางอย่างที่มันปกปิดไม่ให้คนอื่นรู้ จริงๆคุณจะเก็บความลับนั้นไปเลยก็ได้ ถ้าคุณไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ หรืออีกในนึงอาจจะเป็นใครบางคนใกล้ตัวคุณที่เขามีความลับกับคุณอะไรเงี้ย เดี๋ยวแม่หมอเปิดเพิ่มให้อีกใบหนึ่ง ขยายคำว่าปกปิด บริหารจัดการ เป็นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน ปกปิดในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของผลประโยชน์ในธุรกิจด้านการงาน แล้วเป็นคนใหญ่คนโตด้วยนะทุกคนนะ คนที่อาจจะเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับบอสอะไรเงี้ย อันนี้ข้อความสำหรับบางคนนะทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เลือกหมายเลข2ต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมกันอีกค่ะ เป็นไพ่ดูอีก Wisdom นะคะ อันนี้แม่หมอให้1ใบนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข2คุณได้นะคะ ภาพนี้ค่ะทุกคนเป็นภาพรอยเท้าเนาะ รอยเท้าที่ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรอยเท้าแบบหนักอะทุกคน เพราะว่าหินเป็นรูเลยเห็นไหมคะ อาจจะเป็นรอยเท้านักรบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ King Landing นะคะ โอ้ เป็นรอยเท้า King นะทุกคนนะ รอบๆคือเป็นทิวเขาเป็นสมรภูมิรบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็เป็นอาณาจักรโบราณ เฮีย King Martin Lie a Stone on Hill Footprint เป็นรอยเท้านะทุกคนนะ ของ King นะคะ ของกษัตริย์นะคะ โชว์ให้ถึง พลังของท่านนะคะ ที่ยังคงอยู่เนาะ เหมือนกับว่าทิ้งรอยเท้าไว้เพื่อรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของท่านอะไรเงี้ยนะ ป๊อปเหรอ โพฟีไลท์เหรอ and Moldavite นะคะ will awaken your true life calling นะคะ คุณรู้จักหินโมดาไวท์ไหมที่มันเป็นหินสะเก็ดดาวอะทุกคน แต่อันนี้แม่หมอไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวแม่หมอขึ้นรูปให้ดูนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ เพื่อสำหรับการตื่นรู้นะคะ การ รู้ถึง ความจริงที่เขาเรียกว่าอะไรสิ่งเพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ สมมุติคุณต้องการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง แล้วคุณต้องการเร่งให้ปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ มันเร็วขึ้นใช่ไหมทุกคน บางคนเขาจะใช้หินโมดาไวท์อะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องหินเนี่ย แม่หมอแนะนำเลยนะคะ หินโมดาไวท์นะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของก๊อปนะทุกคนนะ ให้ระวังด้วยนะคะ หินโมดาไวท์จะเป็นหินที่ช่วยเร่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงให้มันเร็วขึ้นได้ทุกคน นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข2ทุกท่านนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะแต่ท่านใดนะคะ ที่สนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ แม่หมอยินดีมากๆเลย คลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ